ฝีมือขั้นเทพแม่แก้วชมไม่ขาดปากหลังญาญ่าแต่งหน้าทำผมให้ เป็นคู่รักคู่บุญเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะสำหรับพระนางซุปเปอร์สตาร์อย่างหนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะและสาวญาญ่า อุรัสยาที่พักนี้เหมือนจะมีเรื่องราวดีๆให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆไม่มีขาดอย่างล่าสุดทั้งคู่ก็ได้นำทีมครอบครัวและแฟนคลับณเดชน์ญาญ่าเดินทางไปทำบุญทอดกฐินสามัคคี NY ประจำปี 2563 ที่วัดภูสมะ หรือวัดสู่ตองเป้ ตำบลปางหมู จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งคุณแม่แก้วแม่ของหนุ่มณเดชน์ก็ได้มีการออกมาลงภาพบรรยากาศให้เราได้ชมกันเป็นระยะระยะ ตลอดทางคลิปเพื่อให้เหล่าแฟนคลับได้คอยติดตาม โดยในการทอดกฐินในครั้งนี้ได้ยอดปัจจัยรวมทั้งสิ้น 2,028,225 บาท ซึ่งยอดนี้นั้นเปิดให้ร่วมทำบุญไม่ถึง1อาทิตย์ แต่ได้ยอดเงินเยอะมาก และสำหรับแม่แก้ว คุณแม่คนสวยของณเดชน์นั้น ได้โพสต์ชมว่าที่ลูกสะใภ้หลังจากที่สาวญาญ่านั้นได้แต่งหน้าและทำผมให้ในครั้งนี้ โดยโพสต์ระบุแคปชั่นไว้ว่า ขอบคุณญาญ่า อุรัสยาที่เนรมิตใบหน้าให้แม่สวยต้อนรับกฐิน NY 2563 แต่เช้าขอบอกเลยว่าฝีมือขั้นเทพในการแต่งหน้าจริงๆ จากซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งและจะหนึ่งในใจแม่ขอบคุณมากๆนะคะ และแม่ขอกราบอนุโมทนาสาธุบุญกฐิน NY 2563 ด้วยนะคะ สาธุ คู่รักสายบุญของเราน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ